สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำการขยายพันธุ์หมากผู้หมากเมียนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะคลับคล้ายคลับคลากับ วิธีเก่าๆนะครับ แต่ก็มีการ ดัดแปลงมั่งนะครับ เพื่อให้ได้ผลดีขึ้นแล้วก็สะดวกง่ายขึ้นนะครับ อันนี้วิธีเก่าๆนะครับ ที่ทำก็จะมีการตอนนะครับ ซึ่งก็ตอนแล้วก็รากออกได้ดีนะครับทำไม่ยากนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ตัดชำลำต้นนะครับ เป็นท่อนๆมาชำนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่า มันออกใบออกรากช้าอยู่นะครับ วิธีการชำแบบนี้ กว่าจะใหญ่นะครับ แล้วก็ตัดยอดชำนะครับ วันนี้ผมจะมาดัดแปลงอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ได้ผลดีขึ้นนะครับ ตอนแรกส่วนปลายนี่ครับ เราก็จะทำวิธีเดิมอยู่นะครับ วิธีที่ผมเคยทำให้ดูก็คือ การตัดพวกนี้นะครับ ตัดไปเลยนะครับ อย่างนี้นะ แล้วเราก็เอาลงแช่ในขวดน้ำนะครับ เดี๋ยวก็จะมีรากออกนะครับ ไปตั้งไว้ในร่มนะครับ ที่ไม่มีสัตว์ชนวิ่งชนนะครับ ไม่ทำให้ล้มนะครับอย่างนี้นะครับ ก็ ตัดเลยนะครับ แล้วก็เราก็ ปักลงไปในขวด รากก็จะออก แล้วเราค่อยเอาไปปลูกนะครับ พวกนี้วิธีนี้ก็ไม่ยากครับ ขั้นต่อไปนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงมาหน่อยนึงนะครับ ก็คือส่วนที่เหลือนะครับ ผมเคยพาเพื่อนๆตัด ไปชำแบบนี้นะครับ มันออกรากช้าและเราต้องรดน้ำทุกวันนะครับ การดูแลก็เยอะขึ้นนะครับ เราจะทำใหม่นะครับก็คือ ผมจะตัดนะครับ เว้นไว้สักประมาณ4นิ้วนะครับ จากข้างล่างนะครับ ให้เขาเลี้ยงดูตัวเองมั่ง แล้วก็ตัดนะครับ ครับพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ พวกนี้พวกที่ตัดแล้วก็ไปตั้งไว้ที่เดิมนะครับ ในร่มลำไรก็ได้นะครับ รดน้ำปกติทุกวัน ส่วนนี้นะครับเราจะมาตัดเป็นท่อนๆนะครับครับ ประมาณ3ข้อนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเรา ควรจะแช่น้ำยาเร่งรากก่อนนะครับ ผมจะใส่น้ำเปล่าก่อนนะครับ สักหน่อยนะครับ แล้วก็ ใส่น้ำยาเร่งรากลงไปนิดนึงนะครับ ใช้เป็นฮอร์โมนพืช B1 นะครับ ใส่ลงไปหน่อยเดียวก็พอนะครับ เราก็จะเอาท่อน เมื่อกี้นะครับที่เราตัดไว้นะครับ มามัดรวบด้วยยางนะครับ ที่มัดรวบก็เพราะเพื่อไม่ให้มันล้มนะครับ เพื่อให้อยู่ลักษณะตั้งนะครับก็ ใช้ยางวงนะครับ มัดรวบนะครับ ครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็แช่ลงไปใน น้ำยาเร่งรากเมื่อกี้นะครับ ทิ้งไว้สัก15 นาทีนะครับ เราก็จะย้ายจากส่วนที่ แช่น้ำยาเร่งรากนะครับมาแช่ในนี้นะครับทีนี้ น้ำเยอะเกินไปเราก็เทออกนะครับให้มันพอท่วมข้างล่างนะครับก็พอนะครับ ทำแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็ไปวางไว้ในร่มนะครับ ที่หมาแมวไม่วิ่งชนหกล้มนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนน้ำสัก 3-4 วันทีนึงนะครับก็สังเกตดูนะครับ พอได้ผลมันก็จะเป็นแบบนี้ออกมานะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือที่ ทำไว้นะครับแล้วก็ มีรากออกมาแล้วนะครับแล้วก็มียอดใหม่ออกมานะครับ อาจจะไม่รอดทุกกิ่งนะครับแต่ก็ยังถือว่าส่วนมากก็รอดอยู่นะครับก็มีรากมี ยอดขึ้นมานะครับ เพราะลำต้นส่วนนี้ มันจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างแก่นะครับออกราก ออกยอดยากกว่า การที่เราตัดยอดไปชำนะครับ พวกยอดที่เราตัดไปชำนะครับพวกอย่างนี้นะครับ มันจะออกได้ไวนะครับ แต่ก็มันก็ออกมาทีละยอดนะครับ ถ้าเราตัดแบบนี้มาชำก็ได้ทีละเยอะนะครับ ก็แลกกับเวลา ที่เสียไปด้วยนะครับก็ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆสามารถทำได้นะครับ ก็ฝากให้ลองทำดูนะครับสำหรับผู้รักต้นไม้นะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ